เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลปินผมเองนะปิน
ปิ่นบอกคุณแล้วไงคะว่าไม่ต้องโทรมาหาปิ่นอีกอ่ะ ปิ่นไม่ชอบทำงานกับพวกอันธพาลอ่ะ แล้วคุณจำไว้ด้วยนะคะว่าต่อไปนี้อ่ะคุณไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวของปิ่นอีกต่อไป
ปินปินปิน โถ่ย จอดรถคุยกันดีๆก่อนปิน ปินทำไมต้องโกรธผมด้วยอ่ะ ปินเพราะไอเด็กส่งพิซซ่าใช่ไหมปิน ผมบอกให้จอดรถปิน ปินจอดรถก่อน ผมบอกให้จอดรถไงปิน
เนี่ย
ปินผมบอกให้จอดรถไงปิน ปินฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ผมบอกให้จอดรถไง ปิน
อะไรอ่ะนี่เพชรนี่อะไรของคุณเนี่ย
นี่ ปิน ปินมากับผม
ไม่ฉันไม่ไปอีกคุณไม่มีสิทธิ์มาจับฉันแบบนี้นะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้เพชร
ปิน ในเมื่อคุณไม่ยอมพูดดีๆกับผมคุณก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ผมไม่ปล่อย ผมไม่ปล่อย
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
โอ๊ย จะไปไหนเหมือนนี่ปิน
ไอ้นี่
คิดมากเลยใช่ไหม
ฉันบอกให้ปล่อย
คิดมากเลยใช่ไหม เอ้ย คิดว่าตัวเองสวยนักหรือไงถึงได้เล่นตัวขนาดนี้ ฮะ
ปล่อยนะฉันบอกให้ปล่อยดิคุณจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ปล่อย คุณต้องมากับไป
ฉันไม่ไป
เอา
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
หนีไปไหน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไป เก่งเลยได้ไหม
นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ อีเพชร
ถ้าผมมีวิดีโอคลิปตอนคุณมีอะไรกับผมเนี่ย ผมอยากรู้จริงๆคุณยังจะกล้าอวดดีไหม
อย่านะ อย่านะ ปล่อยฉันนะ อย่า นี่
เฮ้ย
ปล่อยฉันอย่างนี้นะ
เฮ้ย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  ไอ้คนชั่วรังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ ยุ่งเรื่องชาวบ้านอย่าตายเลยวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึง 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 โอ๊ยโอ๊ย มึงตาย เฮ้ย ไปไหนเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงเฮ้ย โอ้ย มึงฝากไว้ก่อนเลยมึง
อย่าเข้ามา
คุณปิ่นครับผมเองครับ
ออกไป
ผมเองครับ
บำเพ็ญ
คุณไม่เป็นไรแล้วครับคุณปิ่น ไม่เป็นอะไรแล้วครับ โอ๊ยโอ๊ย
นี่นายบาดเจ็บนี่ ขอบใจมากเลยนะบำเพ็ญนี่ถ้าไม่ได้นายอ่ะฉันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ ว่าแต่นายไปทำอะไรแถวนั้นอ่ะ
ผมทำงานก่อสร้างอยู่แถวนั้นพอดีครับ ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วยผมก็ไปช่วย ไม่คิดว่าจะเป็นคุณปิ่น
แล้วนายลาออกจากที่ทำงานทำไมอ่ะ หรือว่านายมีปัญหาอะไรกับพี่ไอซ์อ่ะ เพน มีปัญหาอะไรอ่ะก็บอกให้ฉันฟังได้นะ
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครทั้งนั้นแหละครับ แต่ผมอยู่ที่นั่นไม่ได้ครับ คุณปิ่นอย่าถามเลยนะครับ
ถ้านายไม่อยากเล่าอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาอย่างนี้ละกัน นายก็มาอยู่กับฉันที่นี่ เพราะว่าฉันว่าดิพิษอ่ะ ต้องไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่
แล้วทำไมคุณปิ่นไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะครับ
ชื่อเสียงฉันล่ะแล้วไหนจะพี่ป่านอีกอ่ะ พี่ป่านต้องโกรธฉันแน่ๆที่ฉันทำให้นรเศรษฐเสรณีเสียหายอ่ะ แต่ถ้านายไม่อยากอยู่อ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันไม่ฝืนใจนายหรอก
คุณปิ่นครับ ถ้าคุณปิ่นไม่รังเกียจคนต่ำต้อยอย่างผม ผมก็ยินดีอยู่ปกป้องคุณปิ่นนะครับ
ทำไมนายพูดอย่างนั้น ฉันไม่เคยเห็นนายต่ำต้อยในสายตาฉันเลยนะ
คุณปิ่น ถ้าคุณรู้ว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง คุณก็คงจะรังเกียจผม เหมือนที่ผมรังเกียจตัวเองทุกวันนี้